จะเป็นลมอะทุกคน Good morning วันจันทร์นะคะทุกคนวันนี้เห็นมิวมาคนเดียวก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราจะมาทำ Vlog Week กันเพราะว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยของมายก็คือทำไปแล้วหลักๆเนี่ยก็คือมีงานข้างนอกใช่ไหมแล้วก็ สอนเต้นแล้วก็เดี๋ยวมีไปดู blocking ให้น้องๆที่เรียนร้องเพลงเพราะว่าเขาจะมีงานกัน แต่ส่วนวันนี้เนี่ยก็คือสบายมากก็จะเป็นวันแบบชิลๆเป็นวันแบบเคลียร์งานนั่งทำงานในคอมอะไรเงี้ยทั่วๆไปก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เก้า Good morning วันอังคารนะคะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวมิวจะออกไปถ่ายงานก็คือทำคลิปลง YouTube นั่นแหละก็จะไปถ่ายกับไมค์วันนี้มี2คลิปที่ต้องถ่ายด้วยกันค่ะ ฮัลโหล Hi มีคนกำลังทาลิป ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปแรกเสร็จแล้วนะคะก็เราใช้ iPhone ถ่ายเพราะว่าเวลาถ่ายแบบถ่ายคลิปร้องเพลงถ่ายคลิปเต้นอะไรเงี้ยมัน ไม่ค่อยหลุดโฟกัส <laughs> เพราะถ้าใช้กล้องคือมันต้องมีคนมอนิเตอร์ว่าแบบ มันจะหลุดโฟกัสไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแบบเวลาถ่ายเราถ่าย2คนไงมันก็เลยไม่ค่อยจะมีคนช่วยดูเท่าไหร่มันก็เลยจะลำบากนิดนึงนะคะ นี่ก็คือผู้อยู่หน้าเซตของเรา Hi นี่นะคะ กับ กล้อง iPhone ตัวเล็กตัวน้อย
Missing someone.
โอเค เสร็จ mission ของวันอังคารแล้วตอนเนี้ยแบบ จะเป็นลมอะทุกคนคือ เต้นกลางแดดมาแบบ ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงได้คือตอนเนี้ยแบบ หายใจไม่ทัน เหมือนจะเป็นลม
And you And you listen. And you
Good morning วันพุธนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวอยู่บ้านเคลียร์งาน แล้วก็เดี๋ยวจะทำรูปทำคลิปของวันคลิปที่จะลงวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็มีออกไปข้างนอก
And you did right from the start.
นี่นะทุกคน อันนี้เราก็กำลังเช็คคลิปที่เดี๋ยวเราจะต้องลงวันพรุ่งนี้ แล้วก็มีคลิปของอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเราจะเช็คว่าแบบโอเคไหม มีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าก่อนที่จะลงจริงๆนะคะ ฮัลโหลวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปสอนเต้นเด็กๆกันตอน 4:30 ก็คือไม่มีอะไรวันนี้สอนคลาสเดียว แล้วก็กลับบ้านกินข้าว แล้วก็จะหมดวันนะคะ เป็นวันแบบชิลมากๆ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังเดินทางไปสอนแล้ว ซึ่งรถติดมากเลยทุกคน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเลยครับผม Hi to the camera. Hello.
ฮัลโหล
ชื่ออะไรคะ นักเรียนของคุณครูค่ะ
โนริค่ะ
โนรีค่ะ โนรีมีช่อง YouTube ของโนรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่ออะไรคะ
อืมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ใช่เดี๋ยวทิ้งลิงก์อืมใช่
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ โอเคได้ เดี๋ยวไปดูโนรีเต้นนะคะ
โอเคค่ะ
Go go.
ฮัลโหลวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนร้องเพลงกันตอน เช้าเนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยดู blocking ให้น้องๆ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะจะมีงานโรงเรียนกันก็เดี๋ยวเราไปดูแบบภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีผู้ร่วมทริปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ คุณบี ส่วนมี as a driver as always นะคะ <laughs> ไป ตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป
ทนเพราะแต่คำกระจุกไปนี้แต่ทูทูทูตั้งแต่วันที่เธอ
ที่เธอ
เธอ ที่เธอที่เธอ
ที่เธอ
เออเธอต้อง
ฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป สวัสดีวันเสาร์นะคะทุกคน วันนี้เนี่ยมิวมีเรื่องสารภาพ <laughs> คือจริงๆแล้วอะ วันนี้เราต้องออกไปสอนเต้นใช่ไหม แต่ว่า คือเราก็ออกไปแล้วแหละ แต่เราอะลืมเอากล้องออกไปด้วย <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือเราก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ เพิ่งนึกออกเลยจ้าว่าลืมถ่าย vlog วันนี้ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ สอนเด็กๆเป็นแบบว่าเด็กน้อยแบบ3ขวบ4ขวบอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักเสียดายอยากให้ทุกคนแบบเห็นบรรยากาศแบบคือสนุกสนุกสนุกมากอะไรเงี้ยแต่ก็เหนื่อยมากเช่นกันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะก็คงจะไปมีนัดกับเพื่อน แล้วก็คงแบบไปหาคาเฟ่นั่งกินอะไรอย่างงี้เมามอยกันนะจ๊ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคนวันนี้ก็เราก็มีนัดกับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปนั่งคาเฟ่กัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มันจะไม่ขับรถไปเองนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะมารับที่บ้านแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็จะหมดแล้วก็จะจบอาทิตย์ของเรานั่นเองนะคะ